ครับพี่น้องครับพบกับช่องของคำมอส
มาใช่ แล้วก็ป้าน้ำลุงเอ็ด
ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับ
นะครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ท่านผอ.
มื้อนี้เป็นงานการกุศลครับเป็นงาน หาเงินสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยอัคคีภัยนะครับ
มัชรินทร์นะครับพร้อมกับ ครูอาจารย์ทุกๆท่าน นะครับที่
ที่บ้านแพง
นะครับให้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ตรงนี้นะครับ
อำเภอโกสุมจังหวัด
ได้จัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเมื่อนี้ท่านนายอำเภอรวมไปถึงท่าน
มหาสารคามครับพี่น้องนี่คือ ผู้ที่ประสบภัยนะครับอยู่ทั้งหานแล้วนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพงพร้อมด้วยครับแล้วก็นะครับท่านประธานท่านกำนันตำบลแพงแล้วก็นะครับ พอผู้ใหญ่ บ้านทุกๆหมู่บ้าน นะครับทั้งสิบหกหมู่บ้านนะครับรวมไปถึงคณะกรรมการโรงเรียนนำ นะครับดีใจครับเมื่อนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่แล้วกับพี่น้องที่กำลังรับชมทั่วโลกนะครับถือว่าเป็นงานจัดขึ้นเฉพาะกิจ เป็นงานจัดขึ้นนะครับเพื่อรวมน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยนั่นก็คือบ้านคุณป้านะครับ พี่น้องอาจจะเห็นทางด้านสื่อโซเชียลแล้วล่ะนะครับแล้วกับผู้ใดนะครับ ร่วมส่งกำลังใจ ร่วมนะครับสนับสนุนหรือนะครับสั่งบ้านไม่ให้ป้านะครับบัญชีปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ทางด้านเพจทางด้าน YouTube ก็ไล่สดกันแล้วนะครับแล้วแต่พลังศรัทธาแล้วแต่กำลังใจเนาะเดี๋ยวนะครับ อยากให้ป้าก้าว นะครับบอกกับพี่กับน้องเฮาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเฮานะครับป้าดอกไม้หาดระวังครับ
บอกว่าเจ๊งดอกจ้าวัดดีพี่น้องทุกๆหมู่บ้านทุกตำบลเลยจ้าที่มาให้กำลังใจ อันไอ้ที่อันที่ไพ่โอ้ยบอกบ่คล่องดอกจ้านี่แต่แห่ย้ำใจขอบคุณพี่น้องเด้อ ทุกตำบลล่ะ เฮาบ่คล่องดอกให้ร้านน้องจ้า เราบ่ออก
โอ้โหออกเอา ป้าสารครับอันนี้ก็อีกป้าผู้หนึ่งนะครับป้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายหลายๆหมู่บ้าน ขอสวัสดีทุกคนทุกคนเด้อ
ไม่ไม่
ที่ไฟไหม้เฮียนผู้ขาผู้ขาขอขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจเพื่อทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อหมู่มาเบิ่งก็ได้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำร่ำรวยรวย ทุกผู้ทุกคนที่มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สาธุ
เอาเออเอา เอาลุงหมานเอาลุงหมานลุงหมานนะครับบ้านที่ขางเคียงที่ได้รับผลกระทบเนาะป้าแอลอ่ะอันนี้ป้าหมานสะพานแพงครับ
ครับสวัสดีครับปามหาสะพานแพงครับอย่างนี้ผมขอขอบคุณหลานไส้ครับโจโจมนินครับ และก็ ผู้ใหญ่มะนาวชัยนะครับที่ ให้โอกาสมือนี้แล้วก็ซอยซอยพี่น้องซอยคุณอาอาสมอาอาประสานอา อาไม่นะครับเนาะแล้วก็พวกผมนั่นนี่แหละผมก็โดนผลกระทบนิดหน่อยครับผลกระทบบ้านผมเกือบเป็นเดินบ้านไม่ไปอาลาดครับ ดีเป็นบ้านคอนกรีตครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับหลายๆคนทรงพลังนะครับด้วยการร่วมสมทบทุน
อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนหลาย
นะครับขอบคุณไปยังป้าแต้มเนาะป้าแต้มน้ำวงศาครับเดี๋ยวเพิ่นขีดส่งกำลังใจจากบาทกะนะครับเดี๋ยวเพิ่นจิตามมาแล้วก็ขอบคุณไปยัง
แนวจัดงานยามกลางเว้นเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องที่มา
อาจารย์น้ำนะครับบารมีคเนศนะครับสามหมื่นบาทคร
ไม่สามารถที่จะมาอยู่ หัน้าสนามหน้าเวทีได้นะครับก็จะอยู่ในห่มอยู่ในเต็นท์
บ ร่วมส่งกำลังใจ นะครับแล้วก็ศิลปินหลายๆคนโบศิลปินซ่องดูฮี่แล้วก็ศิลปินหลายๆคนกับขอบคุณแล้วก็หลายๆคนบ่ได้เอ่ยนามกันแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อไปนี้เป็นการแสดงภาพของความบันเทิงบนเวที
อ่ะก่อนก่อนสิแสดงนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเสียให้ทั้งคุณป่าเพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ
เวทีเป็นเวทีของเพชรลำเพลินนะครับของผู้ใหญ่บ้านสายจวด
นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อครัวเรือนของ ผู้ประสบภัยนะครับเมื่อนี้
ซึ่งเป็น
นะครับขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะครับขอบคุณน้องไส้น้องโจยมนินทร์
อ้ายของ บอสโจนะครับ
นะครับฟังซ้ายจากเวทีครับที่พี่น้องเลี้ยวไปหรือฟังขวาจากพี่น้องเลี้ยวมา
ครับ
นั่นคือกองหน่วยการนะครับหมองที่เสียให้พี่น้องได้ใส่คำว่าสนับสนุน
ห้าบาทสิบบาทร้อยบาทดีเบิด
แล้วแต่ศรัทธาใจ
นะครับ แล้วแต่พี่น้อง
ครับผม
พี่น้องเสื้อบาวาอีแม่บอกว่าหันผมเดือดน้ำตาไหลข้างใน
ผมกันแนนคือกัน
แล้วว่าไฟใหม่รอบนี้เบิดเบิดสู่แนว
ครับผม
เสื้อผ้าที่ใส่ขึ้นห้านว่าหันเพิ่นบริจาคมาเด้
โอ
จังไหนใส่มาขึ้นห้านเบิดอีหลีครับพี่น้อง
้ ครับ
ส่วนพี่น้องเฮากันแล้วแต่กำลังสุดท้าพ่อค้าแม่ขายกันแต่กำลังสุดท้า
แล้วแต่
พี่น้องทางกำลังเบิงไลฟ์สดก็ดูที่บัญชีที่ปักหมุดเนาะ
ครับผม อยู่ที่บัญชีที่ปักหมุดไว้
มีเท่าไรกับซอยกัน
ออนไลน์
แม่น
นะครับถือว่าได้ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญด้วยกัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
นะครับ
ครับผม นี่คือน้ำใจไมตรีของพี่น้องในนามตัวแทนของท่านเจ้าภาพกับผมผู้ใหญ่มานาชัยนามวงศา
ครับ
เป็นลูกเป็นหลานแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ตรงนี้ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านส่วนราชการบ่ว่าสิเป็น
สำคัญ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
บ่ว่าสิเป็นนายกเหล่ากาชาด
ครับ
บ่ว่าสิเป็นทุกภาคส่วนราชการนะครับของจังหวัดและก็อำเภอโกสุมพิสัยทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
ที่บ่ถิ่มบ่ป๋ามีน้ำใจบ่ว่าสิเป็นทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลแพงเจ้าหน้าที่ทุกท่าน
สุดยอดเลย
และก็พี่น้องที่ร่วมด้วยช่วยกันในวันดับเพลิงและได้ทุกๆเมื่อ
ครับ
นะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเมื่อนี้ถือว่าให้เครดิตทุกๆท่านทุกๆคนครับที่ร่วมด้วยช่วยกันที่ชมผ่านทางไลฟ์สดไปทั่วโลกนี่
ครับผม แม่น
นี่คือครั้งแรก และไม่อยากให้มี
ไม่อยากให้เกิด
ไม่อยากให้เกิดอีกครับ
แต่เมื่อเกิดแล้วเราก็ต้องดูแลกัน
ใช่
ขอบคุณศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยขอบคุณผู้ติดซอยแช่ในขณะนี้
ครับผม
ถึงท่านไม่บริจาคไม่มีส่วนร่วมก็ขอแช่คนละไลค์คนละแชร์
คนละไลค์คนละแชร์
เนาะให้พี่น้องเข้าซอยกัน
จากใจ
นะครับขอบคุณหลาย
เอาเมื่อนี้ทางทีมงานเฮาไลฟ์สดผ่านทางช่องทางก็คือทีมงานบาร์ผู้ไทยใจเกินร้อยสตูดิโอ
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านทางเพจ เพจลำเพลินเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ดีพี่น้องแค่นี้ออกไปซอยๆกันเวลาเอาอีกหลายคุณพ่อคุณแม่ครับตอนนี้เขาคิดว่าเขาทำการแสดงอยู่ทำการ พระจันทร์เป็นดวง ให้ที่ นะครับจากนี้หลังจากที่โม นะครับให้ที่จะควบคุม ความสนุกสนานกับพี่น้องมางานนี้มาซอยงาน ผู้ประสบภัย ตอนนี้เข้ามาที่ ข้างขบวนได้อยู่ครับพี่น้องที่ในเต็มที่ผู้มีบ้านสายตรวจจัดไอ้น้องเต็มที่กับลุงโจครับงานนี้เป็นงานมวลอีกสักครู่ก็เนี่ยครับรถน้ำจอดอยู่ด้านหน้าเวทีจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลแพง เพิ่นสิมาฉีด ให้พี่น้องได้ยิน
เตรียมพร้อมกันแล้วพี่น้อง
ๆโอ้ยเดี๋ยวนี้แค่รถบังไฟมาจอดเลยแม่คุณบังไฟเลย
กระคงสิประมาณนั้น
ใกล้เคียงเลยแค่รถบังไฟมาก
ฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องประชาสัมพันธ์แช่
น้องโซเฟีย สวัสดีจ้ะ น้องฮักแพงเด้ น้องฮักแพงอยู่ทั้งรถบ่โอ้ โอ้ผู้จัดการตัวนี้แม่สวัสดีครับสวัสดีเสียนนท์ <laughs> น้องปอมแปม เย็นดีเนาะ โอ้ผู้นุ่นกับมาตอนแต่หาทางเขาไปไหนคือไปอยู่ในกรงสันเนาะ เราไปอยู่ในกรงไหม สวัสดีจ้าจ้าอ่าน้องฮักแพงกับมาตัวโอ้ยมื้อนี้คือออร่าแห้งแต่เนาะเนาะย่ำกะเว้น เออ อ่าจ้า
อีกสองคณะที่ไม่อันบ้านนี้เคยได้มาถามทีแล้ว
ดีจ้า เออมีแต่พวงงามๆตัวย่ำกะเว้นก็ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาบันแพ้นี่ละ ได้ไม่จอด
เออ มีแต่ผู้รอๆงาม
มันแพ้ไปทางไหนเป็นมันแพ้
ๆคนตาก็มาช่วยกันนะพี่น้องมื้อนี้นะครับ สุดลูกหูลูกตาครับศิลปิน ห้องตอนนี้ไปค่ำกับผู้เบิด แต่ก็มากันด้วยใจ จ้าโอ้ยหน่อยลากับมาตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มีห้าอยู่ตอนนี้ร้อยหกสิบห้าแล้ว
ใส่พ่อล่ะ
ผมมีเสียง
มีสองตา
เสียงสะ
อ่าดีล่ะ
เดียว
เออ ออร่าเลยเนาะ ออร่าเลย คุณนะพี่น้อง เอาจังพ่อกันทั้งหน้าห้านเนาะ
ตอนนี้
ครับโอ้ยโอ้ยโทษโทษจ้ะ
ขอบคุณไปยังสปอนเซอร์หลักนะครับของสาวน้อยแพงที่ในฤดูกาลนาแล้วครับ
น้องฮักแพง
ขอบคุณไปยังแม่เฟิร์นนะครับ ผู้สนับสนุน
กลางคืนก็สวยอีกแบบกลางเว้นก็สวยไปอีกอย่างฮะ
พ่อโจกับอุ้งอิงนะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์
อืม
นะครับ ดี พี White Plus Serum
สิลองจากเพลงกาว่า
นะครับ แล้วก็กังนำคลินิก
เพลง เพลงเดียวบ่
ร่วมการกุศลนี้สองหมื่น
โอ้ศิลปินหลาย
บาทครับ
เนาะ พอหมอดจักสิแต่งตัวอีหยังดี
แม่นครับน้องจูเป็น
เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังพอกันถึง
ครับ ครับขอบ
คอยติดตามไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้อนะครับกับช่องคำมอดลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยนะครับกังนำคลินิก พี่น้องผู้ใดอยาก
ตอนนี้ทุกอย่างกับพร้อมหมดแล้วนะครับผม
เสือก็งาม
ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องครับ
ครับ ทุกสาขาครับทุกสาขาสุพลอุ้งอิงแล้วก็
ขอบคุณมากๆครับพี่น้องครับ